คือเราไม่ได้ชอบเธอหรอกนะแต่ว่าเราไปซื้อลิงมาเหมือนเธออะ เราไม่ได้ชอบเธอนะ
โอ้ย เกาะกำแพง
ที่จะเป็นพระกระโดดกำแพงแทนละ
โอ้โหแปลก
แล้วคืออารมณ์เหมือนจะหนีเอาตัวรอดแล้วมันโดดข้ามกำแพงไม่ได้อะ
คือเราไม่ได้ชอบเธอหรอกนะแต่เราซื้อลิงมาให้เหมือนเธอนะคะอันนะจ้าหน่อยสิ
เกาะกำแพงอยู่
นะคะ นะจ๊ะ
โอ้ย
นี่ไงผู้ชายเสียงโทนต่ำอ่ะ
คนเหมือนอ่ะ เอ้ยพี่หางเสือพี่แต่งตัวสวยอ่ะผมขอ add เพื่อนไว้หน่อย
ว่าพี่ก็แต่งตัวธรรมดานะนี่มันสวยแล้วเนี่ย
ใช่มันสวยสำหรับผมมากเลยเนี่ย
popular ในหมู่เด็ก
เฮ้ย
แต่งตัวอย่างนี้หนูเดาอายุพี่ได้ไหม อ่ามากกว่า20ป่ะ
พี่เดี๋ยวผมไปแต่งตัวมาใหม่นะพี่
เฮ้ย โอเคพี่จะรอดู
เออพี่ไปยืนรออยู่ตรง
เฮ้ยพี่อยู่นี่แหละพี่ไม่ไปไหนหรอกอยู่ในเวิลด์นี้แหละ
เดี๋ยวผมมาหา
พี่
20 24ป่ะ
อยู่ในเกณฑ์20กว่าอ่ะให้เดาเดาไปเรื่อยอ่ะคิดว่าเท่าไหร่
อ่างั้น พี่เพิ่งจบมหาลัยใช่ไหม
พี่จบนานแล้ว เราคิดว่าเสียงพี่อายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ 25 ไม่ใช่ 12 12
เราคิดว่าเสียงพี่อายุเท่าไหร่
ๆสัก30ป่ะ
สี่
24อ่ะเฮ้ยเสียงพี่เด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหมือนเด็กอยู่นะมันเหมือนคน24 25วัยกลางคน
หนูมาแล้วใช่ไหม
เสียงอาจจะเด็ก
เสียงอาจจะเด็กใช่ไหม
คนเดียว
พี่พี่ผมมาแล้ว
เออ เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วน้องไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมา
ผมแต่งตัวเท่ไหม ฮะ อะไรนะคะ
เมื่อกี้ที่เราออกไปเปลี่ยนตัวคือเราไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาเหรอ ตายแล้ว
ผมไปซื้อที่แปะมา5 บาท
ที่หลังอย่าทำอะไรอย่างนี้นะแม่ตีอะเนี่ย
แผ่นใหญ่อยู่นะ 5 บาทอะ
ไม่เห็นมังกรตรงหลังผมไหมพี่ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่พี่อุตส่าห์คาดหวังคิดว่าจะได้อะไรดีๆแต่น้องไปนอนทับหนังสือพิมพ์ซะงั้นแหละ
ผมไม่รู้ผมซื้อมา5 บาท
อ๋อ5 บาทเสียตังค์ซื้ออีกเหรออะไรพวกนี้นะ
ใช่พี่
อ๋อดีแล้วเป็นประสบการณ์ชีวิต
เนี่ยเด็กเด็กทรงเพชรเลยนะเขาบอกกันเนี่ยกางเกงทหารเด็กแว้น
อ๋อไม่เราอยากเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ไหนอะ
ผมอยากแว้นบ้างอ่ะ
โอ้ยอย่าเลยอยู่เฉยเถอะแว้นไปก็เปลืองถนนหรือเปล่าเราเปลืองน้ำมัน
เอาเลยลูกรีบตายลูกรีบแบนรีบตายลูกเอาเลย
ผมอยากแว้นบ้างอ่ะทุกวันนี้ดูแต่ช่อง89
อ๋อ
พี่
ไม่
ผมมีไอดอลเป็นไอยังเจ
ไอดอลยังเจใครวะ
โอ้ แรปเปอร์ที่มันไม่อาบน้ำอ่ะ
เออ
อ๋อ
แรปเปอร์ไม่อาบน้ำอ่ะไอดอลผม
แล้วมีไอดอลเป็นคนเหม็นเปรี้ยวเนี่ยนะ
เหม็น
ใช่เลย นี่ใช่ไหม ผมดูยังเจปุ๊บตอนแรกตัวสีขาวตอนนี้ผมตัวสีดำเลยเนี่ย
อาบไปอาบน้ำเลย
ผมรู้สึกผมดีใจอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้ก้าวข้ามอีกเลเวลหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ยกลับไปที่เดิมเถอะแค่ข้ามไปงั้นน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปแต่งตัวเป็นแก๊งมิสเตอร์เฟลก็ได้
ไปเลยไปเลย เอาอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นคงยังดูดีกว่าตรงนี้ไปไปไปก่อนไปแต่งตัวกลับเลย
โอเคโอเคผมไปแต่งตัวเหมือนเดิมก็ได้
โอเคโอเค
ก่อนคนเรามันจะดีมันก็ต้องเรียนมาก่อนแหละ
แล้วไปยืนหาแม่
นี่ไงล่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยหนุ่ม ดูพูดเป็นคนมากขึ้นนะ
แต่ว่าตัวยังไม่อาบน้ำเหมือนเดิมอ่ะมิสเตอร์เฟลเขาไม่ชอบอาบน้ำกัน
อย่างนั้นก็ดูสะอาดไงเมื่อกี้มันดูสกปรกไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้ไม่
ผมเจอสาว
อุ้ย
สเปคผม
อุ้ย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 น่ารักเกิน
ชิวว่าโตเต็มวัย
อุ้ย
เอวอ่อนด้วย
กินอะไรเค็มๆอ่ะเธอ
เฮ้ยเข้ากันนะเราเปรี้ยวเขาเค็มไงขาดแค่หวานแล้ว
รสชาติที่ตัดกันอันนี้รสชาติที่ตัดกัน
หน้าหวานได้ไง
โอ้
เราไปหาหวาน
พี่สาวเขาหน้าหวาน
อาจจะได้รสอูมามินะ
งั้นผมจะเป็นหนุ่มลายล้นเด็กแว้นเหมือนเดิมแล้วนะ
เออเป็นไงก็ได้เป็นตัวน้องอ่ะเอาที่น้องสะดวกอ่ะอย่าเป็นภาระสังคมก็พอ
โอเค
เพชรกันเนี่ยต้มอะไร
เฮ้ย
พูดวะ
เออเราเนี่ยเดี๋ยวก็บินหรอกเออเดี๋ยวก็บินหรอก
ผมก็ต้องเป็นทรงบีแล้วเลย ขอบีเป็นทรงบีได้ไหมพี่
กูเล่นอีเวีย
คืออะไรทรงบี
คืออะไรวะ
บีเหินไง
เป็นยังนะ
โดนเลยวะเดี๋ยวไปใช้นะเรามาสอนเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยพี่ขอซื้อมุกนี้นะเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
นายทำไมไม่ไปนอนอ่ะดึกแล้วนะ
เราเลี้ยงควายแล้ว
เลี้ยงตัวเองเหรอ
ฮะ
อันนี้คือข้ามขั้นเลยเหรอแบบว่าไม่ต้องให้พ่อแม่ด่าใช่ไหมไปเลี้ยงควาย เลี้ยงเองเลย
ใช่
อะไรของมึงอะไรของมึง
โอมานี่โอมานี่
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เฮ้ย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 
ของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ดูคนนี้ดิโคตรหล่ออ่ะ
เฮ้ย
หนุ่มตีปะโอ้ย
อุ้ยอุ้ยหล่อจริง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 
สเปคเลยสเปคเลย
แน่นอน
โอ้ยใช่
อันนี้หนุ่มตีปะคะหนุ่มตีปะคะ
ตีขิดครับ
ใช่เลย
เฮ้ย
พี่กินเลไหมครับพี่กินเลไหมครับ
กินเลอะไร
เลมาย่อฮะ
เฮ้ยนี่มันพี่ปะเนี่ยพ่อหนุ่มชีโต๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ยังนึกอยู่เลยพี่กำลังแบบว่า reload เมื่อกี้ เลมาย่อ
เออ
แย่
เฮ้ยพี่แม่ง
คนไทยคุยทำไม
พี่แม่งบูชาชาบูอ่ะ
เราชาบูกันเลยเราชาบูกันเลย
ถ้าจะชาบูต้องเป็นคน เอาคาถาไหม
ไหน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 
อันนี้คาถาจริงอันนี้คาถาจริง
ใช่จานจริงจังจริงจัง
เงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
ไม่มีใครพูดเลยนะเฮ้ย
ใครเขาพูด
แล้วอย่าขำดิจานเขินมาแล้ว
หยุดดิ ขอโทษนะโยมจาน ลืมบทสวด
ขอเป็นพระไปแล้ว เราเป็นพระไปแล้ว
มาตรงหัวหินเนี่ยหัวหินเนี่ย
หัวหิน
หัวหินเลยเหรอ ไกลว่ะหัวหิน
ไปไกลจังล่ะ
ถ้าขึ้นหัวมันจะเจ็บนะ
เฮ้ยระวังโดนแบนด้วย พี่เขาบอกว่าไม่เจ็บ
นั่นไงเตือนแล้ว
พี่คนเนี้ยเขาบอกว่าไม่เจ็บ
อาจารย์โดนแน่
อาจารย์โดนแน่
อาจารย์จะไม่รอดแล้ว
อาจารย์โดนจริงเลยอาจารย์โดนเลย
อาจารย์ยังอยู่ปะเนี่ย
อาจารย์นิ่งไปแล้ว
รออะไร
ท่องนะโมสามหยก
ท่องด้วย
ของเขาเล่นกันไม่ได้นะเนี่ยอย่าลบ
ของเขาเล่นกันไม่ได้
จริงจังไปแล้ว
เอาพร้อม <laughs> พร้อมกันพร้อมกัน
โอเค
พร้อมกันพร้อมกัน
อาจารย์
ก็ไป
อาจารย์นำหน่อย ลืมไปแล้วอะ
อะไรวะ
ลืมเนื้อไปแล้วอาจารย์ลองท่องนำหน่อยท่องตาม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อู้อาจารย์ลืมท่อนแล้วอ่ะ
อู้อาจารย์ลืมท่อนแล้ว เอาไม่นับ
กูไม่ท่องแม่งแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะโดนแบนอีกแล้วนะมันจะโดนแบนอีกแล้ว
อาจารย์
อย่ากินเรา
โอ้ย
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวดูแบนใหม่อ่ะ ไม่เอาละ
เอาหมดเลย
นี่ขนาดบอกว่าไม่พูดแล้วจะโดนแบนใหม่
อาจารย์